ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีลูกค้าเก่าในคันที่ 3 แล้ว
Okay.
ก็เอารถเบนซ์มาทำ E320 คันนี้ก็ เปลี่ยนเครื่องมันเป็น 500 เครื่อง 3,200 เปลี่ยนเครื่อง 500 อัตราเร่งก็คือเร่งแล้วมันออยเสียจะออกไม่ทัน ชุดหน้าเขาเปลี่ยนมาแล้วเป็นของมากับเครื่องส่วนชุดหลังเนี่ยมันอั้นไปนิดนึง ลูกค้าก็อยากทำใหม่ก็ มาใส่ท่อใบพัดเพิ่มด้วยแล้วก็เปลี่ยนหม้อหลังใหม่เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงกันด้วย ตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับของเดิมเข้ามาเป็นอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย มันออกไม่ทัน ก็ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเร่งฟังเสียงกันด้วย เปลี่ยนหม้อชุดหลัง เปลี่ยนแป๊บท่อนหนึ่ง แล้วก็ใส่ท่อใบพัด 2 ลูก ชุดนี้ก็อยู่ที่ หม้อหลังแป๊บ 10,000 16,000ปลายต่างหากนะครับผม ชุดนี้อยู่ที่ 16,000โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม คันนี้ก็เงียบเสียงสั้นๆ ก็ไม่ดังมาก ได้ฟีลลิ่งในการขับพอดีพอดี ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ